นิสสันนาวาร่า NP 300 โฉมปี 2020 รถมือสองสภาพเกรด A ไมล์วิ่งแค่ 40,000 นิด ๆ ค่ะ เพียงแค่ลูกค้ากดคอมเมนต์สนใจนะคะ รับส่วนลดทันทีเลยค่ะ 80,000 บาท นิสสันนาวาร่า NP 300 คันนี้นะคุณหารถคันนี้สีเทาสีเดิมจากโรงงานค่ะ นี่คือโฉมปี 2020 นะคะ เป็นเครื่อง 2.5e ไมล์วิ่งแค่ 40,000 นิด ๆ เท่านั้นค่ะ ดูหน้าตาที่หล่อเหลาของเขานะคุณหากระจังหน้ามาแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฮโดรเจนค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ รุ่นนี้จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคุณหาแต่ถ้าเกิดว่าต้องการติดตั้งออปชั่นเพิ่มเติมคุณหาสามารถเสริมได้หล่อได้แน่นอนค่ะ ส่วนล้อนะคะจะเป็นแม็กอลอยมาจากโรงงานเลยนะคุณหาบอกเลยค่ะว่ายังไม่มีตำหนิเลยค่ะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยางขอบ 16 ค่ะคุณหา รุ่นนี้นะคะเรามีบอกเลยค่ะว่าจะมีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่แก้มสองฝั่งซ้ายขวามาด้วยค่ะหูช้างเป็นแบบพับมือค่ะ เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำนะคุณหา ให้ความที่หรูนิดนึงนะคุณหา แล้วก็ด้านนี้นะคะ ที่เปิดประตูค่ะจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีตัวรถให้ความโดดเด่นยิ่งขึ้น แล้วมาพร้อมกับสติกเกอร์ 2.5 DDTI VGS Turbo นะคะแคบสามารถเปิดได้ถึง 90 องศาค่ะ ฝั่งทางด้านนี้นะคุณหา เชื้อเพลิงของเขานะคะจะเป็นแบบดีเซล ไฟท้ายดูสง่าไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ฝาเปิดท้ายก็จะเป็นมือจับแบบโครเมียมที่ออกใหม่นะคุณหา แม็กไลเนอร์ค่ะ ใหม่อยู่เลยยังไม่มีตำหนินะคุณหา มาดูตัวจริงได้ที่ร้านนะจ๊ะ ส่วนท่อนะคะ ท่อก็จะเป็นท่อเดิมจากโรงงานของเขาเลยค่ะ ด้านในฝาประตูจะเป็นสีเบจตัดกับสีเทาค่ะ แล้วก็จะมีตัวปุ่มกดกระจกปรับหมุนไฟฟ้านะคะ ฝั่งทางคอนโซลหน้าค่ะคุณหาค่อนข้างที่จะกว้างขวางค่ะพวงมาลัย3ก้านออปชั่นไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ถือว่าก็ให้มาเยอะพอสมควรนะคะ คอนโซลกลางค่ะ สามารถรองรับวิทยุ FM AM นะคะ สามารถเล่นได้ใช้งานได้ปกติเลยนะ เกียร์ค่ะจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะทำให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นค่ะ ม่านบังแดดของเขาถึงแม้ว่าจะไม่ได้กระจกติดมาด้วย แต่ก็ให้ไฟส่องแผนที่มาแบบจัดเต็มนะคะ แล้วก็เบาะของเขาคุณหาเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ที่มาจากโรงงานเป็นสีเบจนะคะ ให้ความดูเรียบหรูแล้วก็ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ฝั่งทางด้านซ้ายนะคุณหาฝั่งทางด้านหลังด้านนี้ ก็คือจะเป็นเบาะหนังนะคะ สามารถใส่อะไหล่แม่แรงได้ ส่วนตัวล้อนะคุณหาอยู่ทางด้านหลังนะจ๊ะ เครื่องสวยค่ะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ จุดอาร์คมาร์กน็อตของเขาก็ยังอยู่ครบทุกตัวคุณหาไม่เคยขยับไปไหนเลยนะคะ เรื่องของแบตเตอรี่ถ้าแบตเสื่อมนะคะ ทางร้านเราจะเปลี่ยนให้ลูกใหม่ในวันที่รับรถค่ะ แผ่นกันความร้อนด้านบนนะคุณหาก็มาจากโรงงานเลยค่ะ เดิมๆนะคุณหาก็คือสภาพการใช้งานก็ยังปกติอยู่เพราะว่าเป็นรถปี 2020 ค่ะ นิสสันนาวาร่า NP 300 โฉมปี 2020 คันนี้นะคุณหา ที่ร้านนะคะ ขายปกติอยู่ที่ 439,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ พิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้นะคุณหา เรามีส่วนลดทันทีเลยค่ะ 80,000 บาทค่ะ เท่ากับว่าเราขายแค่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 6,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ รถร้านเราดี มีการันตีจากบริษัทตรวจรถ School Inspection และที่สำคัญบอกเลยค่ะว่าคุณภาพสวยมากนะคะ เรามาพร้อมกับของแถม ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าดำเนินการทางธนาคาร ฟรีค่าโอน ฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี และยังฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ยังไม่หมดนะคะ ยังมีฟรีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้อีกด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะ พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้นะคะ หรือโทรหาเราค่ะอยู่ที่เบอร์ 0868998968 หรือ add ไลน์เรามานะคะ @MC99 ใส่แอดนำหน้าด้วยนะคะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้องไม่ค่ะเราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบนางฟ้าเรามีรถที่คุณกำลังจะ